สบัสด,ดีมารีวิวปืนลมเนอะตัวนี้เป็นงันเวียยรุ่นนี้จะเป็นทัติโก้ถังเป็นถังคาร์บอนเราเป็นเล่าที่เคี้ยงกง่งยาวห้าสิบเซนสิบเกี่ยวรุ่นนี้กล้องจะเป็นกล้อง BSA แต่ว่านังไ่ได้ใส่กล้องอนะกล้องเป็นกล้อง BSA ขนา, 14, ขนา 14, ด C ลบสิบสี 14, ่ห้ C สิบสีตัวนี้ราคาจะตกอยู่10บล้านห้าแสนกีบได้คบสุด ได้ลูกปืนกับ1หนึ่งสาบด้ลูกซุปซ่อมแล้วก็ของซูกที่ซูกปืนมานทำนะต่อมาเป็นรุ่นเทติโก้แต่ว่าเป็นสีเทางามสีเทาแต่ว่าตัวนี้จะเป็นถังถังล้มจะเป็นอ่าถัางอะลูเราเราที่เคี่ยงโกงเน้่ตัวนี้จะยาวงสี่เซนเพราะว่าลูกค้าจงไว้นะเราสี่สิบเซนได้มาแต่งงาน ตัวนี้จะตกอยู่แปดลันสองแต่ว่ากล้องจะเป็นกล้องดิสโครี่ขนาดสามลูกสิบสองคนให้สี่สิบสองตัวนี้งามตัวนี้เนี่ยเล่าสั้นตัวนี้งามเนี่ยใส่ทงสบายตัวนี้พับไถหั่นเก็บเสียงออกใส่ทงสบายต่อมาจะเป็นรุ่น f xk สองปีสองพันสองแต่ว่าสองกระบอกนี่จะเป็นรุ่นวอลปักไน พีอว่าปักในตันนี้เราจะเป็นเล้าที่เคี่ยวฮ่องกงเย้าห้าเซมสิบเกี่ยวถังลุมจะเป็นถังอาลูกล้องเป็นกล้องดิสเขาเรียกขนาบ3ามรูปสิบสารูสิบสอคนให้สี่สินะปับเรีนกันคืนอยู่ในได้ตอนนี้ราคาจะตกอยู่ที่ตันหเนะได้ครบสุดในทั้งของสู้ลูกปืนกับสุปซ้อม ขั้ประกันหกเดือนได้เราเนะท,ทุกรุ่นครับฮ่าขั้ประกันเราหกเดือนต่อมาจะเป็นรุ่นสามกระบอกนี่นะสามกระบอกนี่จะเป็นรุ่นเอฟอีแคสองแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัววอาปักนอกนะวอลเงยแต่นี่ว่าปักนอกวอใหง่แล้วแตู่กคามากดนะตัวนี้เป็นอ่ากล้องเป็นดิสคอรี่ถังเป็นถังอลูเล่าที่ขีงกงกงได้เนาวยี่สิบเซม ราคาเจ็ดล้านห้าได้คุ้มสุดต่อมาจะเป็นรุ่น fx แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวถังตับตัวถังบนมีแล้วมีแต่ว่าเมื่อเรแล้วเเอารีวิวให้เบิงตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่น fx ปีสองพันสิบเอ็ดตัวนี้ราคาจะตกอยู่ถ้าว่าตัวเป็นแบบนี้เนื้อถังตับแบบนี้ราคาจะตกอยู่หกล้านซีแต่ว่าถ้าว่าเป็นถังบนแบบนี้ เอาถังมันติดนี้มาใส่แต่นี้นะจะตกอยู่6กล่นเจ็ดได้ครบสุดกันด้ประกัน6เดือนสนใจสามารถติดต่อทางเบอร์วัดแอ p เลยว่าโทรหาได้เด้อเครื่องมีจับทรงทุกทุกมือหรือว่า,าลูกปืนแล้วก็ของสู้เป็นอย่างซุซบซ่อมเป็นอย่างมีพรมซองได้